ดูช็อตนี้ผมไปแล้วช็อตนี้ผมเอาสุด ผมเอาสุด บอกเลย ใครพีมา ตายแน่นอน ผม
<laughs>
<laughs> ก็ได้
พูดยังไม่ทันขาดคำเลย
เฮ้ยทำไมกระสุนเข้าแรงกว่า เรายิงไป120เลยนะคุณ
โอ้ยพี่เอ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำเลย
ดูช็อตนี้ผมไปแล้วช็อตนี้ผมเอาสุด ผมเอาสุด บอกเลย ใครพีมา ตายแน่นอน บอกเลย ใครพีมา ตายแน่นอน